ฮัลโหลกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ของใหม่มาแล้วรอบนี้ 3 ชิ้นเลยนี่ แล้วก็มาสก์ตัวใหม่ 2 ตัวค่ะ ก็คือจะเป็นตัว Artistry Phyto Nutrient นะคะ Brightening Sheet Mask นะคะเป็นโปรตีนก็เป็น sheet mask นะก็คล้ายๆชีตโปรตีน sheet mask แหละแต่นี้ก็คือจะเป็น sheet mask ที่สำหรับดูแลผิวที่เราอยากให้แบบมีความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ 1 กล่องมี 5 แผ่น อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น Deep Hydrating Sheet Mask นะคะสำหรับคนที่กังวลว่าผิวเราไม่ชุ่มชื้นก็จะมีตัวนี้ไปช่วยได้นะคะ 1 กล่องมี 5 แผ่นเช่นกัน อันนี้ราคาจะถูกกว่าหน่อยนะ ถูกกว่าของตอนโปรตีน sheet mask โปรตีน sheet mask ที่เรารีวิวไปอ่ะ 1 กล่องราคาสมาชิกอยู่ที่ 790 อันนี้ซื้อ 2 กล่องอ่ะ 800 บาทก็คือเป็นกล่องละ 400 บาทนะคะ เท่ากับว่าเราซื้อ 800 บาท เราได้ไป 10 ชิ้นเลยในสูตรที่แตกต่างกัน ก็ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันค่ะ โอเคค่ะ ตัว Brightening Sheet Mask นะคะ ก็จะ 1 กล่องมี 5 ชิ้นนะคะ และแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีปริมาณสุทธิอยู่ที่ประมาณ 25 ml นะคะ ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ 5 ซอง ใน 1 ซองเขาก็จะบอกไปว่ามาร์กยังไงนะคะ เดาว่าน่าจะไม่มีตัวตะข่ายแปะแบบตอนโปรตีน sheet mask เลย อาจจะแบบว่าคลี่ออกมาแล้วก็แปะได้เลยนะคะ พอแปะเสร็จแล้วก็แบบว่าแนบให้ตึงทุกส่วนบนใบหน้าเรา ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วเราก็ค่อยเอาออกนะคะ ส่วนเวลาที่แบบเราแกะตัวมาร์กอันนี้ออกมาเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบมันมีน้ำมีส่วนผสมอะไรที่แบบอยู่บนมาร์กเนี่ย แล้วก็ยังคงค้างอยู่ในซอง เราก็เอาออกมาแบบถูแขน ถูคอ ถูไหล่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เนียนไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็ประหยัดดีเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัว boost ความกระจ่างใสให้ผิวภายใน 4 สัปดาห์นะคะ อันนี้ตามที่ Artistry เขาบอกมานะคะ ส่วนผสมจากสารสกัดกล้วยไม้ แล้วก็มีสารสกัดดอกกุหลาบนะคะ เสริมด้วยวิตามินซีนะคะ ตัวแผ่นมาส์กนี่จะเป็นสีชานะคะ ก็คือเป็นเส้นใยสังเคราะห์จากพืชและชาดำ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือแบบถือว่าเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะเขาก็บอกแล้วนะว่าไปเป็น phytonutrient นะคะ ก็คือสารสกัดต่างๆ ก็มาจากธรรมชาติ คาดว่าน่าจะมาจากฟาร์มนิวทริไลท์ของเราเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็เอามาแปะบนใบหน้าเรานะคะ Amway Botanical Research Center ที่เมืองอูซีที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ไว้สำหรับดูแลแล้วก็ลองทดลองเพาะปลูกพืชต่างๆ ที่เป็นสมุนไพรจีนนะคะ แล้วบางทีก็แบบพวก พืชบางอย่างที่ปลูกจากนิวทริไลท์อย่างเงี้ยที่อเมริกาก็เอามาปลูกที่เมืองจีนเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างความรู้ของทางวิทยาศาสตร์ของทางอเมริกาที่นิวทริไลท์นะคะ กับของเมืองจีนก็คือที่อู่ซีที่ เซี่ยงไฮ้ตรงนี้นี่เองนะคะทำให้เหมือนแบบว่าเขาก็แบบว่าต่อยอดผลิตภัณฑ์ทำให้ผลิตภัณฑ์ดูแบบมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เหมาะกับคนทุกคน ทุกๆประเทศนะคะ ยิ่งเฉพาะแถบเอเชียเนี่ยแบบบางอย่างที่เหมือนแบบว่าอเมริกาหรือว่าทางแถบยุโรป เขาสามารถใช้ได้อะแต่เราอาจจะไม่เหมาะคือเขาเรียกว่าอะไรภูมิศาสตร์แล้วก็อุณหภูมิต่างๆเนี้ยของ ผลิตภัณฑ์ตรงนั้นเขาอาจจะไม่เหมาะกับเรา เพราะฉะนั้นการที่แบบว่าทางที่ เขามาตั้งอยู่ที่อูซีที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ทำให้แบบว่ามีการวิเคราะห์ต่างๆ แล้วทำให้ผลิตภัณฑ์ของ Nutrilite เนี่ยแล้วก็ Artistry สามารถแบบใช้ได้กับ คนแถบเอเชียได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ทีนี้มาดูของตัว Deep Hydrating Sheet Mask กันนะคะ1กล่องมี 5 ชิ้นเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะปริมาณสุทธิอยู่ที่ประมาณ 22 ml นะคะ วิธีใช้ก็เหมือนตัว Brightening Sheet Mask เมื่อกี้นี้นะคะ คลี่ออกมาแปะ แล้วก็ดึงให้แบบว่า เข้ากับรูปหน้า แล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาทีเช่นกันนะคะ ส่วนผสมของ Artistry Deep Hydrating Sheet Mask นะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นมาส์กที่ช่วยบำรุงผิวชุ่มชื่นยาวนาน 24 ชั่วโมงนะ อันนี้ที่ Artistry เขาบอกมานะคะ มีส่วนผสมจากสารสกัดกล้วยไม้แล้วก็สารสกัดจากดอกซากุระนะคะ แผ่นมาส์กอันนี้จะเป็นสีขาวในขณะที่ตัว Brightening Sheet Mask จะเป็นสีชา เพราะว่านะเขาจะเหมือนแบบมีส่วนผสมจากชาด้วยนะคะเขาได้ทำให้แบบผิวกระจ่างใสขึ้นและมีวิตามินซี ตัวนี้ก็คือ สารสกัดจากดอกซากุระกับกล้วยไม้เนี่ยน่าจะทำให้แบบว่าผิวของเราอะชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิว เพราะฉะนั้นคนที่กังวลว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วกลัวจะแพ้ง่าย อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่เหมือนแบบสามารถเริ่มต้นในการลองใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ ราคาก็ย่อมเยาเนอะ ไม่แพงแล้วก็เราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แบบว่าสีชาหน่อย นะคะ ก่อนนี่เลย ชุ่มมากเลย กลิ่นหอมเลย ไม่กลิ่นกุหลาบเลย นี่ไปเลย ไปตรงนี้ ไปที่ ไปโอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเสื้อพี่ไป จบนะคะ เอาไป ชุ่มเลย ไปก่อนนี้ หอมเนี่ย รู้สึกยังไงคะเมื่อกี้
ก็หน้ามันเย็นๆชุ่ม
มันชุ่มๆนะหอมไหม
ๆอ่าใช่กลิ่นหอม
กลิ่นหอมนะมันเป็นกลิ่นกุหลาบ เดี๋ยวมันไปแกะของนุ่นมั่งนะ มาหน้าเสร็จแล้วหน้านุ่มมากเลย หอมด้วย แต่ก็จะแบบเหนอะๆนิดนึงเนาะไม่รู้จะต้องแบบทาอะไรก่อนหลังเดี๋ยวต้องไปดูก่อน การที่เราแบบมีมาร์กหน้าไปเพิ่มเติมด้วยก็จะทำให้แบบหน้าของเราดูมีการบำรุงดูแลที่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มี2สูตรจากที่ปกติแบบพอเป็นโปรตีน sheet mask คุณก็รู้สึกว่าหน้าฉันบำรุงเพียงพอแล้วล่ะบางทีแบบหน้าฉันก็อยากได้แบบมาสก์ยี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่นสิอยากได้มาสก์สูตรอื่นบ้างไหมในการที่ดูแลแบบบางทีแบบหน้าชุ่มชื้นจนแบบเพียงพอแล้วแต่ก็อยากจะได้เหมือนแบบ ให้มันดูกระจ่างใสหน่อย หรือว่าอยากได้ที่ราคาที่ย่อมเยากว่านี้หน่อยก็ Artistry เขาก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอบโจทย์ในราคา 800 บาทคุณสามารถได้มาไป 10 แผ่นเลยนะคะ อันนี้คุ้มค่ามากเลยนะ แล้วยิ่งช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นน่ะเขาแถมมาให้อย่างละแผ่นเพิ่มเติมด้วยนะคะเท่ากับว่าจาก 10 แผ่นก็ได้ไป 12 แผ่น ก็คือสูตรละ 6 แผ่นเลยนะคะ ไปซื้อกันไม่รู้จะหมดโปรช่วงไหนนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือถ้าตุนได้ก็ตุนไว้ก่อนนะเพราะว่าเราสามารถเก็บมาร์กไว้ใช้ได้นานๆ แล้วอาจจะเอาไปต่างจังหวัดได้ด้วย ไปนั่งเล่นแบบปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้นะคะ แบบเอ้ยแกแบบเรามาปาร์ตี้มาร์กหน้ากันอย่างนี้ก็เล่นได้นะคะ แบบเผลอๆก็แบบว่าอาจจะทำธุรกิจได้เพิ่มเติมอีกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็ฝากแบบสินค้าใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ เป็นของที่นุ่นชอบมากเลยนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพร้อมกับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Artistry น่าจะอีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านะคะ เดี๋ยวนุ่นจะกลับมา unbox ของอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย